วันที่31กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันประกันชีวิตแห่งชาติด้วยความร่วมมือของสมาคมประกันชีวิตไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยและสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรกึกษาการเงินในทุกๆปีเราจึงทำกิจกรรมสาธารณกุศลโดยการรวมพลังคนประกันชีวิต ร่วมบริจาคโลหิตให้สภากาชาติไทยซึ่งสถิติการบริจาคโลหิตจากการร่วมใจของคนประกันชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีร่วมให้โลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์รวมพลังคนประกันชีวิตร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันประกันชีวิตแห่งชาติวันที่12กรกฎาคม 2559เวลา7นาฬิกา30นาทีถึง15นาฬิกาส0นาทีณศูนย์นบริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยแสดงพลังแห่งความดีในวันประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่17ประกันชีวิตประกันอนาคต